แจ้งข่าวเย็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า ครับ มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจท่านผู้ชม ทั้งเงินเพิ่มผู้สูงอายุนะครับ เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจน และการประกาศแจ้งเตือนพายุดีเปรสชันที่ทะเลจีนใต้ครับผม รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ สวัสดีเย็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า ครับผม ท่านผู้ชมครับ มีข่าวประเด็นมาแจ้งกันนะครับเรื่องเงินเพิ่มผู้สูงอายุท่านผู้ชม หลายท่านหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับว่าจะได้เงินตกเบิกเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งข่าวล่าสุดก็คือจะมีการโอนเงินในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ รวมเป็นสี่งวดด้วยกันนะครับ ตกเบิกตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงเดือนกรกฎาคม รวมเป็นสี่งวดนะครับ ในอัตราที่เราเคยรู้จักกันนะครับก็คือ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทตามอัตรานะครับผม ส่วนการจะจ่ายเงินเมื่อไหร่นั้นนะครับคาดว่านะครับอาจจะได้รับวันเดียวกันกับที่เคยได้รับปกตินะครับ ซึ่งเดือนกรกฎาคมนั้นจะมีการโอนเงินผู้สูงอายุในวันที่ แปด กรกฎาคมครับผม ถ้าหากได้รับพร้อมกันก็จะโอนตกเบิกสีงวดในวันที่ แปด กรกฎาคมครับผม แต่ถ้าหากยังไม่ได้นะครับ ก็อาจจะโอนในวันอื่นๆของเดือนกรกฎาคมนะครับ ทั้งนี้รอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าจะมีการโอนเงินเมื่อไหร่นะครับผม ท่านผู้ชมครับ เน้นย้ำเลยว่าเงินในส่วนนี้นะครับ เงินเพิ่มผู้สูงอายุนี้จะเป็นการเพิ่มสำหรับผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกคนนะครับผม ก็คือจะเพิ่มให้กับผู้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกคนนะครับผม ส่วนผู้ที่ถือบัตรคนจนด้วยนั้นนะครับ และเป็นผู้สูงอายุนั้น ก็จะมีเงินอีกส่วนหนึ่งเพิ่มเข้ามาท่านผู้ชมก็คือเป็นเงินผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับ ที่ถือบัตรคนจนในอัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ซึ่งเงินในส่วนนี้ก็จะรับทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนสำหรับผู้ถือบัตรคนจนนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นเงินคนละส่วนกัน ถ้าหากใครที่เป็นผู้สูงอายุปกตินะครับ ไม่มีบัตรคนจนก็จะจะได้รับเฉพาะเงินเพิ่มผู้สูงอายุนะครับผม แต่ถ้าหากเป็นผู้สูงอายุมีบัตรคนจนด้วย ก็จะได้เพิ่มเข้ามาอีก ห้าสิบ ถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับผม สำหรับการได้รับเงินของผู้สูงอายุนะครับที่บัตรคนจนด้วยครับผม โอเคท่านผู้ชมก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับผม และหากมีความคืบหน้าอย่างไรของการโอนเงินเข้ามานะครับ ของเงินเพิ่มผู้สูงอายุผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผม ส่วนการประกาศแจ้งเตือนนะครับพายุดีเปรสชันที่ทะเลจีนใต้จะเป็นอย่างไรจากกรมอุตุนิยมวิทยา เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นภาพถ่ายดาวเทียมจากแอป Windy นะครับผมที่มีการคาดการณ์ของความเร็วลมนะครับ ซึ่งใจกลางของพายุดีเปรสชันนี้นะครับก็อยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้นะครับผม ซึ่งคาดว่ามีผลกระทบกับไทยนะครับ ไม่โดยตรงท่านผู้ชมก็คือกระทบโดยทางอ้อมนะครับ จะทำให้มีผลกระทบจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม หกห้า นี้นะครับผม นี่ก็เป็นใจกลางของพายุนะครับที่เป็นวงๆแบบนี้นะครับผม ส่วนปริมาณฝนณตอนนี้นะครับผมเย็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า นะครับผม เราไปดูพร้อมกันนะครับตอนนี้เรดาร์ฝนท่านผู้ชมก็ปรากฏว่ามีฝนประปรายท่านผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับผมพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันด้วยนะครับผมก็ฝนจะประปรายทั้งไทยกับทั้งเพื่อนบ้านของเรานะครับประเทศลาวนะครับกัมพูชาเวียดนามด้วยเวียดนามจะหนักหน่อยเพราะว่าอยู่ใกล้กับโซนของพายุดีเปรสชันนะครับผม ส่วนการคาดการณ์ฝนนะครับผมก็จะเป็นประมาณดังนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะมีฝนตกมากขึ้นนะครับผมในช่วงระยะนี้นะครับส่วนการพยากรณ์อากาศจะเป็นอย่างไรจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับรายวันเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม ท่านผู้ชมครับจากการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพายุลูกนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สองถึงสาม กรกฎาคม หกห้า โดยไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของไทยนะครับอันหนึ่งในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายนจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม หกห้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับผมขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยครับผมท่านผู้ชมครับล่าสุดมีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นพื้นที่สีแดงประมาณห้าจังหวัดด้วยกันนะครับมีผลกระทบเย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับผมมีดังนี้ท่านผู้ชมจังหวัดสีแดงเลยท่านผู้ชมจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับผมสีเหลืองก็จะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับหนองคายอุดรธานีสกลนครบึงกาฬนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษครับชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดรวมถึงจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตด้วยนะครับผมพื้นที่เหล่านี้ระมัดระวังกันด้วยพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากครับโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงทางแถบภาคเหนือตอนบนนะครับผมระมัดระวังกันด้วยนะครับพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับผมส่วนการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับเย็นวันนี้ สามสิบ มิถุนายน หกห้า จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์และพิษณุโลกครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับผม ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับผมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับผมภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผมทะเลนะครับอ่าวไทยนะครับสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาและนราธิวาสครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผมภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับผมทะเลอันดามันนะครับภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรกระบี่ลงไปคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรครับผม พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ